สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพอกันอีกแล้วครับกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าครับมือนี้ กับการต่อนกเขาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ มือนี้ก็คือเก่าครับมากับ หัวหน้าใหญ่ครับผม บ่าวเต้ยเนาะ คือเห็ดคืออย่างคนบ่มีเหลียวมีแรงเลยเดี๋ยวนี้ ฮะ
ไปปล่อยมากมัน
ท้องเสีย
ท้องเสีย
แย่ครับ มือนี้ก็เข้ามาไม้ได้มือนี้
โอ้ไม้ไม่ไม่
ไม้ไกล
แมน
มาไกลครับมือนี้พี่น้อง สิบกว่าโลครับ สิบกว่ากิโลนะครับผมมาไกลนะครับแปรยี่สิบ นี่เนาะ เจ้าเลี้ยวครับ แล้วก็นกต่อลำโพงคือเก่าครับ วี เอท เหมือนเดิม บ่าวเตยกับนกลำโพงเนาะบ่าวอีสานนี่เจ้าเลี้ยวครับสีคือบ่เดี๋ยวรอลุ้นครับ โอ้เสียงนกขันอยู่ฟังพุ่นครับ ไกลไก่ครับผม นี่ครับมองก็เป็นตะมี่อยู่เลยพี่น้อง ฝนตกไปบางมือว่านมือก่อนนี่ครับ นี่ไม้เป็นตะมี่อยู่ครับมองนี่แถวนี้แต่พันได้ยินครับได้ยินแต่อยู่พี่ ฟังด่านพี่ครับ เอาเดี๋ยวลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่เบาหลายหรอกเนาะบ่าวเตยเนาะมันจีคำก่อนครับผมเฮามาไกล ย่างหน่อยๆให้ต่อได้จักหม่องสองหม่องครับผม เอาเดี๋ยวลุ้นเบิ่งนะครับผมพี่น้อง ติดตามครับ พี่น้องครับบ่าวอีสานต่อดินครับ เจ้าเลี้ยวกับยายมาหมายสองครับอยู่นี่ท่านได้มีนกมาเขาอยู่ครับ เอาเดี๋ยวรุ่นเบิ่งครับพี่น้องเนาะ บ่าวเตยยักอยู่ใสครับผม อาสิบ่ได้ตั้งกล้องคือเก่าล่ะพี่น้องนี่บ่าวอีสานสินั่งอยู่ไกลเลยครับอุ้มนี่แหละ เดี๋ยวถ้ารุ่นเบิ่งหาเถียมันมาเนาะ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับ พี่น้องครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มันยางมากครับ มันยางมากพี่น้องอ๋อ ยางมาอู้เขาด้านหลัง มันลงมาตะเที่ยวอยู่ข้าพุ่นเลยครับผม มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้พี่น้องยังมีคนโทรมาบินหนีจอยครับ พุ่นไปคันอยู่กลางไหหน้า โอ้ พี่น้องครับสุดท้ายบ่เขาครับผม ไปอยู่ด้านหลังพุ่นละ แล้วก็บ่าวอีสานไหลมันหนีมาหันนะครับ บ่คือหรอกพี่น้องนกบ่ใจ คาล้มก็บ่ค่อยดีหรอก บัดนี้เจ้าเลี้ยวมีนกเขาได้ครับวังช่วงแรกๆเนาะช่วงที่ว่านกมูนี่เขาครับ มันมีนก เสียงคู่ใส่กันกับเจ้าเลี้ยวครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับผม สักครู่ครับ วางได้พี่น้องเจ้าเลี้ยวโอ้ ถือแล้วต้นครับ มันถือก็พุ่นละพี่น้องเบื้องลักษณะเพราะว่าเจ้าเลี้ยวมันคู่ไปสาวหนึ่งครับกับนกปลาเนาะ มันนี่ก็เงียบไปเลยครับบ่าวอีสานข้าไปเฝ้านกกัน ตัวดินครับโอ้หอดก็บ่ได้ครับ เอาเรียบร้อยครับเจ้าเลี้ยวครับเดี๋ยวลงไม้เบิ้งครับ มาแล้วครับพี่น้อง เป็นโตเลยครับ นกน่าจะเสียงกลางๆครับผมบ่าวอีสานได้ยินอยู่นะครับ ก็หูอยู่ครับว่ามันถือเนาะแต่บ่าวอีสานข้าจอบนกตัวนั้นครับมันก็เลยบ่ได้มาเบิ่งมันจักเถื่อครับ นี่ครับโอ้งามอยู่เลยพี่น้อง ลายงามดีครับ สีสันก็ออกแดงๆครับผม นกเบาๆอยู่มั้งนี่พี่น้องขาอ่อนๆอีกแล้วครับ เดี๋ยวสักครู่พี่น้องเดี๋ยวออกมาให้เบิ้งครับผม นี่แหละครับพี่น้องนกเนาะ ตามนี่แหละครับผม ก็นกเบ้าอีหลีแหละครับขายังอ่อนๆอยู่ครับผมขายังบ่ทันได้แดงได้หยังได้แก่อีหยังครับ มาหอดก็คึกครับ สงสัยสิคู่ไปยกสองยกครับแล้วก็เหยียบเลยครับผมแล้วก็เงียบไปเลยนะครับบ่าวอีสานกับหูอยู่ว่ามันถือครับข้าเฝ้านกตัวนั้นครับสุดท้ายก็บ่ได้คำทิมครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ้งคลิปเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ้งคลิปตอนที่มันเหยียบกันครับผม แล้วก็มาสรุปสุดท้ายครับกับบ่าวเตยเนาะเดี๋ยวไปหาบ่าวเตยกันครับผมเบิ้งคลิปไปก่อนครับผม เอาพี่น้องครับ ก็ตามพี่น้องเห็นเนาะ มันก็มาข้าวหนึ่งแล้วมันก็โดดเหยียบครับคู่ใส่กัน บ่าวอีสานกับบ่ได้เห็นดอกพี่น้อง ก็ตามพี่น้องเห็นแล้วครับ นี่เนาะ ต้องไปเบิ่งในคอมครับ บ่าวอีสาน ก็ตามพี่น้องเห็นเนาะพี่น้อง ว่ามันมาจั่งใดครับเสียงจังใดนะครับผม ก็ให้เบิ่งที่หลังเนาะครับคลิปนี้ก็อาจจะสับสนแน่ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ มันไปถ่ายหลายหม่องครับ ตั้งกล้องไว้เจ้าเลี้ยวตัวหนึ่ง กับนกต่อดินกับบ่ได้ครับถ่าจนว่ามืดบ่าวเต้ยเป็นไงครับ
บ่ได้คนกวน
บ่ได้คนกวน
อืม
มันเข่าอยู่มา
เข้า
จักตัว
สอง
มาสอง
อืม
คนกวนก่อน
อืม
บ่เป็นหยังเนาะ
นอนกับบินมาพี่ล่ะ
เออบ่เป็นหยังมือหลังยังว่ากัน
มือหลังพุ่นล่ะ
ครับผม ก็หมานอยู่เนาะเจ้าเลี้ยวครับบ่เฮ็ดให้ผิดหวังหรอกครับเจ้าเลี้ยว ช่วงนี้ไปมื้อวานก็ บ่ได้มื้อนี้ได้ครับ เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับบ่าวอีสานก็สิกลับแล้วครับ เอาพี่น้องครับแบตบางหันแบตเบิดครับตัวบางหัน เอาก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะก็สิฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับบ่าวอีสานกับบ่าวเต้ยก็สิกลับบ้านก่อนครับก็ถือว่าหมานคือเก่าครับมื้อนี้บ่พลาดครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านเนาะที่เขามารับชมจนว่าจบคลิปครับ ขออวยพรให้อย่าเก็บอย่าจนนะครับผมขอให้ร่ำรวยเงินทองครับมีความสุขทุกๆท่านนะครับผมสำหรับมื้อนี้ผมกับบ่าวเต้ยขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ